สาขาวิชาพุทธศาสนศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ขอแสดงความยินดีกับนางสาวดวงพร โชติกลาง ศิษย์เก่าสาขาวิชาพุทธศาสนศึกษา ที่ได้รับการบรรจุและแต่งตั้งจากการสอบแข่งขันได้ เพื่อบรรจุและแต่งตั้งบุคคลเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูผู้ช่วย สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งไปขึ้นบัญชีผู้สอบแข่งขันได้ของคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดสระแก้ว เลือกบรรจุเป็นข้าราชการครูณ โรงเรียนบ้านหนองข่า ตำบลศาลาลำดวน อำเภอเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตหนึ่ง โดยกำหนดรายงานตัวในวันที่ เก้า มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมเสมาสระแก้ว สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสระแก้ว อำเภอเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว และจะปฏิบัติหน้าที่เป็นคุณครูประจำโรงเรียนบ้านหนองข่า ตำบลศาลาลำดวน อำเภอเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว ต่อไป